ประวิตรสั่งสส.พปชร.คว่ำร่างนิรโทษกรรมมาตรา 112 ทุกฉบับเพื่อไทยเสนอก็ไม่สนคารมชี้ขืนรวมเสี่ยงโมฆะไพบูลย์เผยพลเอกประวิตรกล่าวย้ำถึงหลักการการปกป้องสถาบันให้มั่นคงสถาพรเป็นที่ยึดมั่นศรัทธาของประชาชนตลอดไปหากพรรคเพื่อไทยเสนอนิรโทษกรรมมาตรา 112 จากกรณีนายทักษิณชินวัตรที่ถูกฟ้องคดีมาตรา 112 ในอุดมการณ์และหน้าที่ของพรรคยืนยันที่จะคัดค้านทุกวิถีทางไม่ให้มีการเห็นชอบร่างกฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา 112 ใครหรือพรรคใดจะเสนอก็เป็นเรื่องแต่ละพรรคคารมชี้การนำเอาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 หรือ 112 เข้ามาอยู่ในกฎหมายนิรโทษกรรมทำไม่ได้เพราะความผิดมาตรา 110 และ 112 ไม่เหมือนกับความผิดอาญาทั่วไปจะทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมโมฆะเพราะขัดกับรัฐธรรมนูญตามมาตรา 5 ค่อนข้างแน่นอนซึ่งจะทำให้ส่วนดีของกฎหมายและเจตนาดีที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มาชุมนุมตกไปไม่ได้รับประโยชน์แทนที่จะได้ลดความขัดแย้งลงแต่จะเพิ่มความขัดแย้งเพราะนำมาตรา 110 และ 112 เข้าไปรวมด้วยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ที่รัฐสภานายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติหรือพรบนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรแถลงข่าวความเห็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคและพรรคพลังประชารัฐต่อกรณีการนิรโทษกรรมคดีอาญามาตรา 112 โดยกล่าวย้ำถึงหลักการการปกป้องสถาบันให้มั่นคงสถาพรเป็นที่ยึดมั่นศรัทธาของประชาชนตลอดไปไม่ต้องการให้ผู้ใดกลุ่มบุคคลใดมากระทำการใดกระทบกระเทือนต่อสถาบันพรรคพลังประชารัฐจึงมีจุดยืนที่แถลงชัดเจนไม่เห็นด้วยที่จะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมของผู้กระทำผิดตามมาตรา 112 เราชัดเจนในเรื่องนี้ตั้งแต่จนถึงวันนี้เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าการนิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขเราคัดค้านไม่เห็นด้วยนายไพบูลย์กล่าว นายไพบูลย์กล่าวถึงเหตุผลว่า 1. ประชาชนทั้งประเทศหลายล้านคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันจะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านต่อต้านหากรัฐสภาออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา 112 อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมครั้งใหญ่ทำให้ประเทศไม่สงบและไม่เกิดความปรองดองของคนในชาติ 2. การนิรโทษกรรมมาตรา 112 จะเป็นการไปฝ่าฝืนและขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 บัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงไว้ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดไม่ได้การกำหนดมาตรา 112 เพื่อไม่ให้พระมหากษัตริย์ได้รับผลกระทบดังกล่าวหรือการทำให้ความผิดตามมาตรา 112 จะไม่เป็นความผิดอีกต่อไปทั้งนี้การนิรโทษกรรมมาตรา 112 จะเป็นการฝ่าฝืนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 3/2563 2567 และยังอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการมีเจตนาซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันกษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามและอ่อนแอนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งหากมีการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่ากี่ฉบับสส.พรรคพลังประชารัฐจะลงมติไม่เห็นด้วยทุกฉบับส่วนกรณีหากพรรคเพื่อไทยเสนอนิรโทษกรรมมาตรา 112 จากกรณีนายทักษิณชินวัตรที่ถูกฟ้องคดีมาตรา 112 นายไพบูลย์กล่าวย้ำในอุดมการณ์และหน้าที่ของพรรคที่จะคัดค้านทุกวิถีทางไม่ให้มีการเห็นชอบร่างกฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา 112 ใครหรือพรรคใดจะเสนอก็เป็นเรื่องแต่ละพรรคด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรกำลังมีการจัดทำพระราชบัญญัติหรือพรบนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่กระทำผิดระหว่างปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันโดยในการนิรโทษกรรมนั้นไม่นำเอาความผิดเกี่ยวกับชีวิตและความผิดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงรวมเข้าในพรบการนิรโทษกรรมส่วนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และมาตรา 112 กรรมการที่ศึกษาเพื่อจัดทำกฎหมายนิรโทษกรรมเห็นว่ามีความอ่อนไหวทางการเมืองมีความเห็นเป็น3แนวทางคือ 1 ไม่ควรนิรโทษกรรม 2 ให้มีการนิรโทษกรรมโดยไม่มีเงื่อนไข 3 ให้มีการนิรโทษกรรมแบบมีมาตรการเงื่อนไขผมขอแสดงความคิดเห็นในฐานะเป็นนักกฎหมายและเป็นคนที่เคยร่วมชุมนุมกับประชาชนในช่วงปี 2549 ถึงปี 2554 ได้สัมผัสถึงความรู้สึกความคิดเห็นที่แตกต่างในทางการเมืองของประชาชนได้เห็นความต้องการของประชาชนที่มาเรียกร้องว่าเขาต้องการความเป็นอยู่ที่ดีมาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ก็มากมาแบบมีการจัดการก็มีดังนั้นเมื่อมีการดำเนินคดีกับประชาชนเหล่านี้ถือเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเพราะเขามาชุมนุมตามสิทธิ์ที่เขาเข้าใจและต้องการเรียกร้องในฐานะประชาชนดังนั้นการดำเนินคดีกับประชาชนเหล่านี้จึงไม่ถูกต้องเขาจึงควรได้รับการนิรโทษกรรมนายคารมระบุนายคารมกล่าวว่าในส่วนบุคคลที่กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 หรือมาตรา 112 นั้นต้องเข้าใจว่าความผิดตามมาตรา 107 ถึงมาตรา 112 นั้นกฎหมายบัญญัติไว้ในหมวด 1 ลักษณะ 1 ภาค 2 ประมวลกฎหมายอาญาเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เมื่อพิจารณาความผิดฐานนี้ประกอบกับเนื้อความในรัฐธรรมนูญหมวด 1 บททั่วไปและหมวด 2 พระมหากษัตริย์ในหลายมาตราเช่นมาตรา 2 มาตรา 5 และมาตรา 6 จะเห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และ 112 มีลักษณะแตกต่างจากประมวลกฎหมายอาญามาตราอื่นเพราะบัญญัติไว้เชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูญอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นถ้ามีคนถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญามาตรา 110 หรือ 112 แล้วต่อมาได้มีการออกกฎหมายว่าการกระทำดังกล่าวไม่ให้ถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดเพราะการนิรโทษกรรมเท่ากับบุคคลนั้นไม่ได้กระทำผิดเลยทำให้มีนัยยะว่า อาจเป็นการส่งเสริมให้กระทำผิดและเมื่อกระทำผิดแล้วก็มาออกกฎหมายภายหลังว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถือเป็นความผิดโดยอ้างว่าที่กระทำผิดต่อพระมหากษัตริย์ไปนั้นเพราะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองจึงถือว่าเป็นการส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าพระองค์อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ทั้งนี้เมื่อพิจารณามาตรา 2 ของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยิ่งเป็นการบอกชัดว่าการละเมิดพระมหากษัตริย์นั้นคือการเจตนาซอกกร่อนบ่อนทำลายระบบการปกครองของประเทศไปด้วยดังนั้นการละเมิดพระมหากษัตริย์จึงไม่อาจทำได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางใดและต้องไม่คำนึงถึงมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองหรือทางใดๆไม่อย่างนั้นทุกคนก็เอามูลเหตุจูงใจในทางการเมืองมาอ้างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์การนำเอาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 หรือ 112 เข้ามาอยู่ในกฎหมายนิรโทษกรรมจึงทำไม่ได้เพราะความผิดมาตรา 110 และ 112 ไม่เหมือนกับความผิดอาญาทั่วไปจะทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมโมฆะเพราะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ค่อนข้างแน่นอนซึ่งจะทำให้ส่วนดีของกฎหมายและเจตนาดีที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มาชุมนุมตกไปไม่ได้รับประโยชน์แทนที่จะได้ลดความขัดแย้งลงแต่จะเพิ่มความขัดแย้งเพราะนำมาตรา 110 และ 112 เข้าไปรวมด้วยสำหรับบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตรา 110 หรือ 112 ซึ่งน่าจะเหมาะสมและควรทำคือการให้เขาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำผิดต่อพระมหากษัตริย์โดยให้เขาได้รับสิทธิการประกันตัวและหากสุดท้ายผลของคดีเป็นอย่างไรบุคคลดังกล่าวยังมีสิทธิในการขอพระราชทานอภัยโทษต่อองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระองค์โดยแท้นายคารมกล่าวสืบจากข่าวรายงาน